ปกติแล้วเนี่ยก็จะพาคุณพ่อมาเช็คสุขภาพเป็นประจำทุกปีประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะทุกครั้งที่เช็คก็จะปกติดีมาตลอดนะคะแต่บังเอิญว่าปีนี้ค่ะก็พาคุณพ่อมาเช็คพบว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจของคุณพ่อเนี่ยค่ะมีความผิดปกติการเช็คสุขภาพเป็นประจำเนี่ยมีความสำคัญมากๆเพราะโรคบางอย่างเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต คุณพ่ออายุ 85 ปีค่ะปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อจะเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากสำหรับคนในวัยนี้นะคะแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ
เช้าเช้าผมก็เดินทุกเช้า ขึงไม้เทนนิสขึงอะไร ทุกวัน ไม่มีความรู้สึกอะไรนะ
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยก็จะพาคุณพ่อมาเช็คสุขภาพเป็นประจำทุกปีประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ ทุกครั้งที่เช็คก็จะปกติดีมาตลอดนะคะแต่บังเอิญว่าปีนี้ค่ะการตรวจร่างกายเนี่ยนะคะพบว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจของคุณพ่อเนี่ยค่ะมีความผิดปกติ มีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจมีการตีบนะคะก็ตอนแรกตัวเองก็รู้สึกว่าอ๋อตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะคุณพ่อก็ไม่เคยบ่นเจ็บหน้าอกแต่ทีนี้พอเราตรวจแล้วมีความผิดปกติเนี่ยค่ะก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอ ประจำศูนย์หัวใจและหลอดเลือดนะคะคุณหมอประภากรซึ่งคุณหมอประภากรก็ให้คำแนะนำว่าในกรณีนี้เนี่ยเราควรจะตรวจเพิ่มโดยการทำเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมหรือการอัลตราซาวด์เพื่อดูการทำงานของหัวใจเพราะว่าจะได้เห็นว่า กล้ามเนื้อหัวใจเป็นยังไงแล้วก็การบีบตัวของหัวใจมีความผิดปกติหรือเปล่าก็เลยพาคุณพ่อตรวจเพิ่มค่ะทีนี้พอตรวจเพิ่มก็พบว่า ตอนทำเอ็กโคค่ะก็เห็นว่ากล้ามเนื้อหัวใจทางด้านหน้าเนี่ยนะคะมันมีการบีบตัวน้อยกว่าผนังด้านอื่นซึ่งแสดงให้เห็นว่าน่าจะมีความผิดปกติของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าลักษณะนี้ควรจะตรวจเพิ่มโดยการสวนหัวใจนะคะเพื่อที่จะเราจะได้ไปฉีดสีดูว่าเส้นเลือดที่หัวใจเนี่ยมันมีการตีบจริงหรือเปล่า